เอาละครับเรากลับมาคุยกันต่อในช่วงนี้คุณผู้ฟังครับก็จะเป็นช่วงเล่าสารโดยธนาคารออมสินนะครับอีกสักครู่หนึ่งจะไปพูดคุยกันกับอาจารย์สุรพลแสนสุข นักวิจัยสถาบันวิจัยวลัยรุกขเวชมหาวิทยาลัยมหาสารคามนะครับเรื่องของการค้นพบพืชชนิดใหม่คือกระเจียวบุณฑริกเป็นอย่างไรนะครับไปคุยกันในช่วงเล่าสารโดยธนาคารออมสินครับ วันนี้รายการเล่าสู่กันฟังเราจะ มอบกระเป๋าใส่ของอเนกประสงค์สีชมพูสดใสนะครับจากธนาคารออมสินเพียงหนึ่งรางวัลเท่านั้นคุณผู้ฟังก็สามารถที่จะร่วมสนุกกับทางรายการด้วยการ ตอบคำถามแล้วส่งคำตอบของท่านกลับมานะครับในรูปแบบของ SMS ก็ได้หรือว่าจะเป็น Facebook Live ก็ได้เช่นกันนะครับ SMS พิมพ์คำตอบแล้วส่งกลับมาที่หมายเลข 4221075 4221075 ส่วน Facebook Live เข้าไปที่เพจเล่าสู่กันฟังนะครับเดี๋ยวเราจะใช้ระบบการสุ่มจากคอมพิวเตอร์เพื่อคัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีวันนี้1ท่าน1รางวัลเท่านั้นนะครับส่วนจะเป็นใครเดี๋ยวทางรายการจะติดต่อกลับไปเองนะครับ นอกจากนี้ครับทางรายการได้เพิ่มช่องทางในการรับชมย้อนหลังนะครับผ่านทาง YouTube พิมพ์คำว่าเล่าสู่กันฟังและสำหรับท่านผู้ชม Facebook ที่กดไลค์กดแชร์รายการในแต่ละเดือนเนี่ยนะครับ เดี๋ยวทางรายการจะใช้ระบบการสุ่มคัดเลือกผู้โชคดีเดือนละ1ท่านเพื่อที่จะมอบของขวัญพิเศษให้กับท่านผู้โชคดีนอกจากนี้เรายังมีกิจกรรมให้คุณผู้ฟังสามารถที่จะร่วมสนุกในเพจเล่าสู่กันฟังได้อีกช่องทางหนึ่งนะครับเพียงแค่เข้าไปที่หน้าเพจแล้วก็ร่วมกิจกรรมตามกติกาที่กำหนดเอาไว้ได้ในทุกสัปดาห์นะครับ มาถึงช่วงกิจกรรมประจำวันนี้ครับ ให้ข้อมูลกับคุณผู้ฟังก่อนเดี๋ยวคำถามตามมา ข้อมูลมีอยู่ว่าธนาคารออมสินนะครับร่วมฉลองเดือนแห่งความรักกับสินเชื่อเคหะ My Home My Love นะครับด้วยความพิเศษ คือมีการชำระ ผ่อนชำระเนี่ยนะครับต่ำ เป็นเวลานาน 6 เดือนด้วยกันโดยเงินต้น1ล้านบาทชำระเพียงเดือนละ 3,555 บาทนะครับส่วนเรื่องของอัตราดอกเบี้ยนั้นปีแรกจะอยู่ที่ร้อยละ 2.640 ต่อปีนะครับ 2.640 ต่อปีนี่เป็นข้อมูลทวนอีกครั้งครับ ธนาคารออมสินนะครับร่วมฉลองเดือนแห่งความรักกับสินเชื่อเคหะ My Home My Love ด้วยความพิเศษหรือว่าด้วยโปรโมชั่นพิเศษนะครับคือมีการ ผ่อนชำระขั้นต่ำเป็นเวลานาน 6 เดือนด้วยกันนะครับโดยเงินต้น1ล้านบาทชำระเพียงเดือนละ 3,555 บาทส่วนอัตราดอกเบี้ยปีแรกจะอยู่ที่ร้อยละ 2.640 ต่อปีนะครับนี่เป็นข้อมูล ส่วนคำถามครับถามคุณผู้ฟังว่า สินเชื่อฉลองเดือนแห่งความรัก My Home My Love นะครับของธนาคารออมสินเนี่ย การคิดดอกเบี้ยในปีแรกธนาคารจะคิดดอกเบี้ยในอัตราร้อยละเท่าไหร่ส่งคำตอบมานะครับ SMS 4221075 Facebook Live เข้าไปที่เพจเล่าสู่กันฟังนะครับมาถึงช่วงข้อมูลข่าวสารดีๆฝากท่านผู้ฟังกันครับ ธนาคารออมสินนะครับขอนำเสนอผลิตภัณฑ์ทางการเงินเป็นสินเชื่อธุรกิจรายย่อยซึ่งเหมาะสำหรับเจ้าของธุรกิจที่ต้องการจะขยายร้านต้องการเพิ่มยอดขายหรือไม่ก็อยากจะได้เงินสดเพื่อนำไปต่อยอดทางธุรกิจนะครับโดยมีข้อเสนอพิเศษ มากมายครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอัตราดอกเบี้ยพิเศษในช่วง6เดือนแรกนะครับหรือวงเงินสินเชื่อซึ่งสามารถ ขอวงเงินได้ถึง1ล้านบาทนะครับแม้กระทั่งเรื่องของระยะเวลาในการชำระคืนมีระยะเวลานาน10ปีด้วยกันแล้วก็ที่พิเศษสุดคือเรื่องของการปลอดชำระเงินต้น เป็นเวลานาน6เดือนนะครับสนใจก็สมัครได้ที่ธนาคารออมสินทุกสาขานะครับส่วนการจัดทำนิติกรรมสัญญาต้องดำเนินการให้แล้วเสร็จภายในวันที่30ธันวาคม2566นะครับสนใจก็ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ GSB Call Center หมายเลขโทรศัพท์ 1115 หรือทางเว็บไซต์ www.gsb.or.th ก็ได้เช่นกันนะครับ เมื่อเร็วๆนี้ครับการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยหรือว่ารฟม.โดยสำนักงานความปลอดภัยอาชีวอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงานหรือว่าสปอ.ได้ลงพื้นที่ตรวจสอบการดำเนินงานด้านความปลอดภัยการก่อสร้างโครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วงช่วงจากเตาปูนถึงราชบูรณะหรือว่าวงแหวนกาญจนาภิเษกในช่วงเวลากลางวันนะครับโดยไปที่บริเวณสถานีสำยอดสถานีวงเวียนใหญ่สถานีครุในและก็จุดทดสอบเสาเข็มบริเวณซอยสุขสวัสดิ์21ถึงซอยสุขสวัสดิ์23ในช่วงเวลากลางคืนตามบริเวณสถานีพระประแดงและก็สถานีครุในนะครับซึ่งได้มีการเน้นย้ำให้เจ้าหน้าที่และผู้ที่เกี่ยวข้องทุกคนเนี่ยปฏิบัติตามมาตรฐานความปลอดภัยอย่างเคร่งครัดนะครับและนอกจากนี้ครับยังได้เน้นย้ำให้เจ้าหน้าที่ต้องปฏิบัติตนตามมาตรการ DMHTT ซึ่งเป็นแนวทางปฏิบัติที่กระทรวงสาธารณสุขได้ให้คำแนะนำอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับ การทางพิเศษแห่งประเทศไทยหรือว่ากทพ.ครับขอแจ้งปิดการจราจรและเบี่ยงช่องทางการจราจรเป็นการชั่วคราวนะครับบนทางพิเศษเฉลิมมหานครช่วงทางลงสะพานพระราม 9ฝั่งขาออกกรุงเทพมหานครเพื่อทำการก่อสร้างคานขวางโครงการโดยจะแบ่งช่วงเวลาในการปิดและเบี่ยงช่องทางการจราจรเป็น2ช่วงด้วยกันนะครับช่วงที่1คือปิด การจราจรและเบี่ยงช่องทางการจราจรบริเวณ ด้านซ้ายทางนะครับบริเวณทางด้านซ้ายช่องทางด้านซ้ายนะครับจำนวน1ช่องจราจรเริ่มตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปจนถึงวันที่21กุมภาพันธ์2566นี้นะครับโดยจะดำเนินการปิดตลอด24ชั่วโมง ส่วนช่วงที่2นะครับ จะมีการปิดช่องทางการจราจรและเบี่ยงช่องทางการจราจรบริเวณช่องทางการจราจรทางด้านซ้ายจำนวน2ช่องจราจรโดยเริ่มตั้งแต่วันที่22กุมภาพันธ์2566จนถึงวันที่12มีนาคม2566นะครับจะปิดเป็นบางช่วงเวลานะครับคือเริ่มตั้งแต่เวลา 22 นาฬิกา จนถึงเวลา 4 นาฬิกาซึ่งการทางพิเศษแห่งประเทศไทยได้ติดตั้งป้ายเตือนก่อนจะถึงพื้นที่ดำเนินการและก็ติดตั้งไฟสัญญาณต่างๆตลอดจนป้ายประชาสัมพันธ์การเบี่ยงช่องทางการจราจรพร้อมกับไฟวับวาบเพื่อเป็นการให้สัญญาณกับผู้ใช้ทางได้รับทราบแล้วนะครับอย่างไรก็ตามในการทางพิเศษต้องขออภัยในความไม่สะดวกมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับ เอาละครับช่วงนี้ครับช่วงเล่าสารโดยธนาคารออมสินไปทำความรู้จักกับกระเจียวบุณฑริกนะครับพูดคุยกับรองศาสตราจารย์สุรพลแสนสุขนักวิจัยสถาบันวิจัยวลัยรุกขเวชมหาวิทยาลัยมหาสารคามนะครับอีกสักครู่หนึ่งเดี๋ยวสักครู่หนึ่งอาจารย์คงจะมาพูดคุยกันเพราะว่าเรื่องนี้น่าสนใจครับเนื่องจากว่าชื่อกระเจียวบุณฑริกเนี่ยชื่อกระเจียวเป็นชื่อพืชแต่ว่าบุณฑริกเป็นชื่อที่เขาค้นพบ อยู่ในเขตอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีนะครับตอนนี้อาจารย์สุรพลอยู่ในสายแล้วสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับอาจารย์ไปเจอได้ยังไงฮะกระเจียวบุณฑริกเนี่ยฮะ
อ๋อ อันนี้ก็เป็นความร่วมมือของการทำงานร่วมกันกับคนในพื้นที่นะครับในจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ
กับ
ซึ่งผมก็ทำงานเกี่ยวกับสำรวจพืชวงขิง
วง
ศึกษาพืชวงขิงในภาคตะวันออกเฉียงเหนือครับซึ่งกระเจียวเนี่ยอยู่ในพืชวงขิงนะครับ
ขิง ฮะ
ก็ไปทำงานก็ไปเจอกับคุณอนุพงศ์นะครับ
กับ
สุขเพ็งแล้วก็คุณธนวัฒน์ สายสังนะครับ
กับ
แล้วก็คุณธวัฒน์พงษ์บุญมานะครับ ซึ่ง ผมก็ได้ทำงานวิจัยร่วมกันนะครับ แล้วก็ได้ไปพูดคุยแล้วก็ได้ไปเจอตัวนี้นะครับ
ฮะ
โดยมีคนที่ร่วมกันอีกคนนึงก็คือรองศาสตราจารย์ดร.ปิยพรแสนสุขนะครับก็ได้ไปเจอตัวนี้นะครับ
กับ
ว่าโอเคมันแปลกดีนะครับ แล้วก็ได้ตามดอกตามอะไรพวกนี้ออกมา ซึ่งไปเจออยู่ที่เขตอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานี
อืม กับ
ในกลุ่มพืชกลุ่มนี้มันจะเป็นกลุ่มว่านนะครับ เราเรียกว่าว่านมหาอุดมพญาไพรนะครับ ถ้ามันเป็นสีแดง ถ้ามันเป็นสีเขียวก็จะเป็น ว่าน มหาอุดมสบายแก้วนะครับ ซึ่งชื่อเรียกก็จะตามสีของมันนะครับ ของว่านตัวนี้นะครับ
ครับ
ก็ วิเคราะห์ไปวิเคราะห์มานะครับ ตามหลักการของทางด้านอนุกรมวิธานพืช ซึ่งผมทำพืช
อืม
สกุลกระเจียว
ฮะ
ทั่วประเทศไทยอยู่แล้วนะครับ ก็พบว่าตัวนี้มันแตกต่างจาก ตัวอื่นนะครับ ที่เราเคยเจอมาทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งของสุพรรณทั้งอะไรต่างๆทั้งหมดนะครับ เป็นเอกลักษณ์โดยเฉพาะตัวนี้โดยเราเจอ ก็มาฟันธงว่า ลักษณะเด่นที่เจอเนี่ย มันก็เป็นลักษณะที่ไม่เคยเจอมาก่อนนะครับ
กับ
ก็เลยเป็นตัวชนิดใหม่ของโลกนะครับเลยก็เลยได้ตั้งชื่อตามอำเภอนะครับที่พบ
โอ้ อำเภอ
ก็คืออำเภอบุญทลิกครับ
กับ อาจารย์ทำให้ความรู้หนึ่งเพราะผมเปิดดูในอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันก็มีคือกระเจียวเนี่ยมันเป็นพืช คล้ายๆกับอะไรดีคือไม่ได้ขึ้นเฉพาะที่ใดที่หนึ่งถูกไหมฮะอาจารย์ฮะ
ใช่ครับไม่ได้ขึ้นเฉพาะที่ใดที่หนึ่ง แต่ว่า ทั้งประเทศไทยเนี่ยมันเจอประมาณ70ชนิดนะครับ
70ชนิดอืมครับ
ครับ70ชนิด แล้วก็ในประเทศไทยมีบางชนิดที่กระจายพันธุ์ทั่วประเทศไทยมีบางชนิดกระจายพันธุ์เฉพาะที่
อ๋อ
ครับเฉพาะถิ่น บางที่ก็เจอบางชนิดก็เจอเฉพาะที่นั้นที่เดียวเท่านั้นบางชนิดก็เจอทั่วไปทั้งหมดเลยครับ
ครับ เลยครับแสดงว่าที่ไปมันก็ไปได้ทั่วประเทศเลยฮะอาจารย์ฮะ
ครับ ไปได้ทั่วประเทศแต่ว่าชนิดนี้ก็คือมันจะมีเอกลักษณ์ของมันก็คือมันจะพบในเขตพื้นที่
บางที่อืม
เฉพาะดินทรายหรือว่าดินที่ คล้ายๆกับกึ่งๆภูเขาไฟโซนทางบุณฑริกโซนทาง
อ๋อ
อำเภอน้ำยืน
อีสานใต้เลยนะฮะประมาณนั้น
อีสานใต้นะประมาณ
อืม
ครับ
อันนั้นเป็นดินภูเขาไฟเก่าเลยครับอาจารย์
ใช่ครับเป็นเขตดินภูเขาไฟเก่านะครับมันจะเป็นโซนๆห่างๆไปแล้วครับ
อ๋อครับครับครับ
มันจะเป็นเขตภูเขาไฟบวกดินทรายไปแล้วครับทางบุณฑริกทางนั้นนะครับ
ฮะ ฮะเอาแล้วทางชัยภูมินี่ใช่ไหมฮะอาจารย์สายพันธุ์เดียวกันไหม
ครับ คนละสายพันธุ์กันครับคนละชนิดกันครับ
คนละสายพันธุ์ด้วย อันนั้นเขาแตกต่างกันยังไงฮะอาจารย์นะ
คนละชนิดกันครับเป็นชนิดหนึ่งครับ
ครับ
อันนี้ก็คือมันจะแตกต่างกันตรงที่ ช่อดอกมันจะมีดอก ก้านดอกสูง
สูงอืม
ก้านช่อดอกสูงขึ้นแต่อันนี้คือก้านช่อดอกสั้นครับ แล้วก็ใบก็จะต่างกันครับ
อ๋อ ใบก็ไม่เหมือนกันด้วยอืม
ใบต่าง ใช่ครับกลีบดอกก็ต่างกัน
ครับ
อันนั้นสีชมพูอันนี้สีแดงปนสีแดง
บนม่วงมา
สีแดงเลือดปนเขียวปนม่วงอะไรประมาณ
อ๋อ
นี้ครับ
คือเห็นที่ตานี่รู้เลยว่าไม่ใช่แล้วคนละเรื่องกันละอืม
ใช่ครับ ครับคนละเรื่องกันแล้วเพราะว่ามีตั้ง70ชนิดครับ
ครับ
ถ้าคนไม่ทำจริงๆ คืออยู่กับมันจริงๆคือผมอยู่กับ พืชวงศ์ขิงมาครับเกือบ 30 ปี
อาจารย์น่ะมองออก <laughs> แต่ผมเนี่ยมองไม่ออกอาจารย์
ครับ เห็นทุกอย่างครับทุกคนก็จะว่ามันเหมือนกันเหมือนกันจนหมดเหมือนกันจนหมด
อ๋อ ใช่ใช่
แต่ถ้าคนทำจริงๆมันก็จะดูออก
ก็จะรู้ใช่ไหมฮะผมเปรียบอย่างนี้ได้ไหมฮะอาจารย์มันก็เหมือนกับมะม่วงอ่ะแต่มันมีกี่สายพันธุ์นะ
ครับ ครับ ครับใช่ใช่ครับ
คล้ายๆกันอย่างนั้นใช่ไหมฮะอ๋อเข้าใจละ
คล้าย กันครับคล้ายกัน
อืมแสดงว่านี้อาจารย์ไปเจอเนี่ยแล้วมันเป็นสายพันธุ์ใหม่เลยไม่ขอโทษไม่ใช่สายพันธุ์ใหม่เป็นกระเจียวที่ไม่เหมือนที่อื่นเขาในประเทศไทย
ใช่ครับไม่เหมือนที่อื่นในประเทศไทยแล้วก็ไม่เหมือนที่อื่นในโลก
ในโลกด้วยเหรอฮะโอ้โห
ครับในโลกด้วยครับ
ครับเอาอย่างนี้เราอาจารย์ต้องตรวจเช็คอะไรบ้างถึงจะรู้ว่ามันไม่เหมือนกับที่อื่นในโลกฮะอาจารย์
ครับ อันดับแรกก็คือผมก็จะตรวจเช็คในเรื่องของ ลักษณะ
ลักษณะ
ภายนอกครับ
ภายนอกครับ
ลักษณะภายนอกของพืชนะครับที่เราเจอรากลำต้นใบดอกผลเมล็ดนะครับเราตรวจทุกอย่างเลย
เพื่อดูว่าเป็นกระเจียวหรือเปล่าก่อนใช่ไหมฮะ
เพื่อรู้ว่ามันเป็นกระเจียวชนิดไหนมันคล้ายกับชนิดไหน
อ่าครับครับครับ ครับครับครับ
ทีนี้เราก็เลยมาดูว่าในพื้นที่มันคล้ายๆกันกับ ตัวนี้นะสองตัวนี้นะแต่ว่า สุดท้ายก็คือมันต่างกันชัดเจนโดยที่สองตัวนั้นก็คือเป็นตัวโดดของมันออกไปอันนี้ก็คือตัวโดดของมันออกมา
ครับ อ๋อ
ก็เลยจัดกลุ่มกันแต่ถ้ามันยัง มันยังคลุมเครืออยู่ผมก็ต้องใช้ระดับ
ครับ
DNA เข้ามาช่วยครับ
เนี่ยผมจะถามอาจารย์พอดีคือมันต้องเริ่มจาก
ครับ
ดูภายนอกดูด้วยตาก่อนนะฮะมืออย่าเพิ่งไปต้องมัน
ใช่ครับ
พอเสร็จแล้วปุ๊บถ้าเห็นตามันไม่เหมือนกันปุ๊บเนี่ยเอาละเราก็ต้องเริ่มไปดูว่าใบเป็นยังไงดอกเป็นยังไงรากเป็นยังไงอะไรประมาณนี้ใช่ไหมฮะอาจารย์ฮะ
ครับ ใช่ใช่ครับ
อืมครับพอเสร็จแล้วปุ๊บค่อยๆแยกไปอย่างเช่นใบมันอาจจะมีส่วนประกอบไอ้ตัวนี้อาจจะใช่แต่ตัวเอ๊ะมันไม่ใช่นี่อะไรทำนองเนี้ย
ใช่ใช่ครับ
โอ้โหอาจารย์ใช้เวลานานไหมเนี่ย
เทียบ ทีละลักษณะเลยครับ
นานไหมฮะกว่าจะ
ใช้เวลานานนะครับ
มันละเอียดยิบเลยนะอาจารย์
รอ 3 ปีนะครับรอ3 ปีนะครับชนิดนี้คือเหมือนว่าผมเจอบ่อยๆแต่ว่าคือแต่ละชนิดเรารอนานพอสมควร
โอ้โห กับ อืมรอพิสูจน์
รอคือเราเจอพิสูจน์นานพอสมควรแล้วก็ปลูก ก็ไปดูในพื้นที่ว่ามันขึ้นแล้วมันมีการผันแปรไหมจริงๆก็คือมันไม่มีการผันแปรเสร็จแล้วปุ๊บ
ครับ
โอเคมันเป็นลักษณะที่นิ่งเราก็เลยจับมาเขียนว่าลักษณะที่มันเป็นลักษณะที่นิ่งเฉพาะของมัน
ฮะ อ๋อคำว่านิ่งของอาจารย์นี่หมายถึงว่ามันไม่ใช่ว่าต้นนี้เป็นอย่างนี้อีกต้นหนึ่งก็เป็นแปลกแตกต่างกันออกไปไม่ใช่แต่มันนิ่งแล้วคือดูเหมือนกันแล้วนะฮะ
ใช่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 ครับมันเหมือนกันแล้วครับประมาณนั้นครับ
อ๋อ 100 ส่วนมันก็ต้องมีมันต้องนิ่งสักประมาณสักกี่ส่วนได้อาจารย์ฮะ
โอ้โหโอ้มันต้องนิ่งคือจริงๆคือมันต้องนิ่งเกือบทุกส่วนนะครับ
เกือบทุกส่วนเลยนะ <laughs> มันเปลี่ยนไม่ได้เลยนะ
ใช่ครับคือเราใช่ครับเราต้องดูทุกส่วนเพราะว่าเวลาเราเทียบทุกส่วนครับ
ครับ
เทียบทุกส่วน
เพราะฉะนั้นถึงต้องใช้เวลา
ครับ ใช่ครับต้องใช้เวลาคือถ้ามันยังคลุมเครืออยู่เราก็จับกลุ่มนี้มาวิเคราะห์
อืมครับ
DNA
อืม
ครับแล้วก็มาทำ หาความสัมพันธ์ทางด้าน DNA ออกมานะ
ครับ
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 แต่อันนี้คือโชคดีว่ามันโดดออกมาเลยมันไม่มีความสัมพันธ์
อ๋อมันชัดเลยนะ
ซึ่งกันและกันชัดเจนเลยเราก็เลยฟันธงได้ครับ
อ๋อ อาจารย์ไปทำกระเจียวมาตั้งเยอะเนี่ยมันมีสายพันธุ์ไหนบ้างไหมที่ใช้เวลานานที่สุดเลยกว่าจะพิสูจน์ได้มันไม่ใช่ตัวเดียวกันเนี่ยอาจารย์
มีบางกลุ่ม <laughs> บางกลุ่มอย่างเช่นกลุ่มพวกมหาอุดมเนี่ยครับ
มหาอุดมอืม
มหาอุดมเนี่ยครับกลุ่มนี้จะยากครับกลุ่ม
ครับ
ที่ทำอยู่เนี่ยครับ ก็จะยากพอสมควรครับเพราะว่ามันต้องใช้เวลาพิสูจน์เยอะครับเพราะว่ากลุ่มมหาอุดมมีตั้งประมาณเกือบ10
โอ้โห ครับ อืม
ชนิดนะครับ
โอ้โห
แล้วครับแล้วก็กลุ่มทางภาคเหนือบางตัวครับที่ทำครับ
ครับ ครับแสดงว่าอันนี้ทำวิจัยกันยาวแน่นะฮะคนที่จะเรียนปริญญาเอกด้านนี้ก็ยังได้อยู่นะฮะสบายเลยอาจารย์
โอ้ได้ครับตอนนี้คือผลิต
มีซอสให้เพียบ
ปริญญาเอกมาประมาณ2-3 คนแล้วครับทางด้านนี้คือเราทำทุกส่วนแทบทุกอย่าง
ครับ มันละเอียดนะละเอียดยิบเลยอืม
แล้วก็ ใช่ครับหลายอย่าง
ครับ
ซึ่งเราก็ทำความร่วมมือกันกับทางหลายๆหน่วยงานในประเทศไทยแล้วก็ในโลกนี้ด้วยนะครับเพื่อที่จะ
ฮะ ครับ
สืบค้นข้อมูลกันมาแล้วก็แลกเปลี่ยนข้อมูลกันนะครับหลายๆอย่าง
ครับ อาจารย์
ครับ
กระเจียวเนี่ยมันขึ้นเฉพาะประเทศไทยหรือว่าในภูมิภาคนี้ฮะ
ทั่วโลกครับ
ทั่วโลกฮะอืมเป็นแต่ว่าเรียกชื่อเรียกแตกต่างกันออกไป
ทั่ว โลกแต่ว่าจะ ใช่ครับจะเยอะเฉพาะในเขตเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แล้วก็
อืม
โซนทางภาคอีสานนี่จะเยอะครับอีสานเหนือแบบเนี้ย
อ๋อดินเหรอฮะ
แล้วก็ทางลาวนี่ก็จะเยอะครับโซนทางนี้ครับ
ครับ มันขึ้นอยู่กับอะไรครับอาจารย์อากาศดิน
ครับ ขึ้นอยู่กับสภาพภูมิอากาศแล้วก็ดินแล้วก็นิเวศวิทยามันจะชอบพวกดินทรายแล้วก็จะชอบพวกอากาศชื้นแล้วก็ไม่ใช่ดินเหนียวแต่จะเป็นดินแบบร่วนปนทรายอะไรประมาณนี้ครับ
ครับ ดินอืม ครับ อ๋อครับ
ในคนถึงทางนี้
ผมถามอาจารย์นิดหนึ่งอาจารย์ศึกษาไปทำไมครับ
ครับ <laughs> ผมศึกษาไปทำไมใช่ไหมครับ คือตัวนี้คือด้วยความที่พืชวงขิงทั้งหมดเนี่ยคือทั้งกระเจียวทั้งเปราะ ทั้งขิงเนี่ยพวกนี้มันเป็นพืชสมุนไพรที่มีใช้กันมาอย่างยาวนานพวกขมิ้นต่างๆพวกนี้นะครับ
ครับ อ๋ออ่ะใช่ใช่อันนั้นคุ้นเคยอยู่อืม
และ ครับ แล้วก็เราก็จะเจอแต่พืชเดิมๆคือขมิ้นไพรอะไรพวกนี้
ครับ
แล้วชาวบ้านเนี่ยคือในชุมชนเนี่ยเขาใช้มาเยอะแยะมากมายแต่เราไม่รู้จักชื่อ
อืม อ๋อ
เราไม่รู้ชื่อนักวิทยาศาสตร์ไม่รู้ชื่อแต่พอจะไปตีพิมพ์ หรือว่าจะพอจะไปทำงานวิจัยในระดับโลกหรือว่า
literacy นะ
ได้รับการยอมรับจากทั่วโลกอะไรเงี้ยมันต้องใช้ชื่อวิทยาศาสตร์
ฮะ อ่าครับ
ซึ่งสิ่งที่ผมต้องทำก็คือการค้นหาชื่อวิทยาศาสตร์ที่ถูกต้องของ
อ๋อ
พืชพื้นเมืองต่างๆแล้วก็พืชท้องถิ่นต่างๆทั้งหมด
ครับ
ในธรรมชาติเพื่อให้ได้ชื่อนี้ออกมาที่ถูกต้องแล้วก็
เป็นชื่อสากลนะฮะอืม
ใช่ครับเป็นชื่อสากลที่ยอมรับในทั่วโลกแล้วก็
ครับ
นำไปสู่ทางการค้าได้ด้วยเพราะว่าทางการค้าเขาต้องใช้ชื่อวิทยาศาสตร์นี้ด้วย
อ๋อมันจะได้อ้างอิงได้นะฮะว่าอันนี้เป็นของประเทศไทยนี่ของที่นู่นที่นี่ก็ว่าไปแล้วแต่อืม
นะครับการ ใช่ ใช่ครับใช่ครับแม้แต่ปทุมมาที่เวลาเราทำเนี่ย
ครับ
คือชื่อปทุมมาเนี่ยก็คือมีชื่อวิทยาศาสตร์ชื่อเดียวแต่ปทุมมาก็ต้องเอาไปหาชื่อปทุมมาก็คือต้องมีชื่อวิทยาศาสตร์ที่ถูกต้องแล้วก็เอาไปผสมพันธุ์กันกับ
ฮะ
ปทุมมาชนิดพันธุ์อื่นหรือว่า
บ้านอื่นอืม
กระเจียวพันธุ์อื่น
ครับ
แล้วก็เอามาคอสกันสุดท้ายเวลาเราทำชื่อเพื่อการค้าออกมาเขาก็ต้องเอาชื่อวิทยาศาสตร์ตัวเนี้ยเอามารวมกันมาคอสกัน
ใส่เข้าไปด้วยอ๋อ
อันนี้คือผสมกับตัวนี้อันนี้คือผสมกับตัวนี้เขาจะอ่านแค่ชื่อวิทยาศาสตร์ฉะนั้นชื่อไทยเนี่ยเขาจะ
ครับ
ต่างประเทศเนี่ยเขาจะไม่รู้ฉะนั้นถ้าต่างประเทศคือเขาจะรู้ชื่อวิทยาศาสตร์กัน
อ๋อ ครับครับ
เวลาเราพูดชื่อพูดวิทยาศาสตร์มันก็จะเก็ตกันนะ
แสดงว่าถ้าอาจารย์คุยกันเองเนี่ยในบรรดานักวิชาการด้วยกันก็จะคุยด้วยภาษาวิทยาศาสตร์ถูกไหมฮะ
ใช่ใช่ครับตัวนั้นตัวนี้ตัวนี้ตัวนั้นประมาณ
เพราะถ้าเกิดคุยภาษาไทยมันต้องแปลไปมาแปลไปไปมา
ใช่ใช่ครับใช่
อ๋อเข้าใจแล้ว
ก็เลยต้องพยายามที่จะ หาชื่อเป็นชื่อกลางก็คือหาชื่อวิทยาศาสตร์ตัวนี้เพราะว่าเราจะเป็นฐานข้อมูลให้กับทางด้านการเกษตรด้านเคมีด้าน
ครับ ฮะ อืม
เภสัช ด้าน economic อะไรต่างๆพวกนี้นะครับที่เอามาทำแบบนี้นะครับ
ครับ ครับ ครับอย่างกระเจียวบุณฑริกเนี่ยอาจารย์ครับพอเจอเสร็จปุ๊บเนี่ยอาจารย์จะต่อยอดยังไงต่อฮะ
ครับ ตอนนี้ก็ เริ่มมีการทำงานวิจัยต่อยอดโดยอาจารย์ปิยพรแสนสุขเนี่ยครับที่ทำงานวิจัยร่วมกันตัวนี้ซึ่งอาจารย์เขา
ครับ
เน้นทางด้านการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อพืชแล้วก็ แล้วก็มีอีกคนหนึ่งก็คือดร.ธีรพันธ์จำเริญพัฒน์ซึ่ง
ครับ
กำลังทำสกัดสารตัวนี้ให้ผมอยู่นะครับสารสำคัญทางธรรมชาติครับก็จะเป็นทีมที่ทำงานด้วยกันแล้วก็อาจารย์ปิยพรนี่จะอนุรักษ์พันธุ์โดยการเพาะเลี้ยงเนื้อพืชแล้วก็
โอ้นี่ปริญญาเอกหมดเลยนะฮะ ทีม ครับ
จะนำ ต้นจากเพาะเลี้ยงเนื้อพืชเนี่ยเอาไปขยายแล้วก็เพื่อที่จะเพิ่มแล้วก็นำไปสกัดสารได้
อ๋ออาจารย์แต่ละท่านก็จะมีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านกันไปใช่ไหมฮะ
โดยดร. ใช่ครับโดยดร.ธีรพันธ์จำเลยพัฒน์ก็จะเอาไปสกัดสารวิเคราะห์สารแล้วก็ทำเป็นผลิตภัณฑ์แล้วก็ส่งเสริมให้ชาวบ้านทำออกมาพวกนี้
อืม ครับ อืมครับ
ตัวนี้
อ๋ออันนี้แต่มีโอกาสที่จะไปถึงจุดนั้นเนี่ยใช้เวลาอีกนานไหมฮะอาจารย์ หรือมีต้นแบบอยู่แล้ว
ไม่นานมีต้นแบบอยู่แล้วครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือที่เราพยายามจะทำก็คือเป็นพืชไม้ประดับเพราะว่าตัวนี้มันเป็นพืชสวยงาม
อ๋อครับครับ ไม้ประดับอืม ใช่
พืชที่สวยงามมองแล้วเห็นสะดุดตาพวกนี้นะครับก็น่าจะร่วมกับทางการเกษตรนะครับ
กับ
ที่จะทำเรื่องของการปรับปรุงพันธุ์หรือว่าการขยายพันธุ์ ออกมานะครับตัวนี้ก็อันนี้คือจุดหนึ่งที่มองนะครับตัวนี้
กับ อ๋อกับอาจารย์ครับแสดงว่าในพื้นที่ของประเทศไทยโดยเฉพาะแถบภาคอีสานเนี่ยน่าจะมี พืชที่มีลักษณะคล้ายๆกระเจียวแต่ว่าชาวบ้านเขาอาจจะไม่เรียกกระเจียวอีกเป็นไปได้ไหมฮะ
มีเป็นไปได้ครับ
ไม่ไปได้อืม
ชาวบ้าน แต่ว่าคนอีสานโดยทั่วไปก็คือจะเรียกทุกอย่างเป็นกระเจียวหมดหน้าตา
ครับ ถ้ามาแบบบงขิงนี่มาหมดเลย
กระเจียว กระเจียวกระเจียวขมิ้นกระเจียวขมิ้นกระเจียวขมิ้น
อ๋อ
อะไรเนาะผมเวลาผมไป
เราก็งงเลยครับแรก
เจียวขมิ้นกระเจียวไหนเนาะกระเจียวชนิดไหนทีนี้มันหน้าตาไม่เหมือนกันหมดเลย
ๆแม้เราเรียนมาตั้งเยอะแยะมันไม่มีเลย
ใช่ครับแต่ว่าเวลาไปพูดกับชุมชนเนี่ยมันเราได้ความรู้เยอะเราเรียนมาสูงก็จริงแต่ว่าเราต้องแชร์ไอเดียกับเขาพอเขามีไอเดียมาเนี่ย
กับ อืม ฮะ
คือหลายอย่างหลายอย่างที่เราคุยกับทางชุมชนกับทาง พ่อแม่พี่น้องต่างๆเนี่ยเราจะได้ความรู้มาเยอะเราก็แลกเปลี่ยนความรู้กับเขานะครับคือเราแลกเปลี่ยนกับเขาประมาณนี้ครับ
กับ อ๋อ กับ
มันจะเป็นการแลกเปลี่ยนซึ่งกันและกันมากกว่า
อ๋อฮะแล้วอย่างกระเจียวบุญทริกเนี่ยเขามีสรรพคุณในการรักษาโรคอะไรไหมครับอาจารย์ครับ
ตอนนี้คือยังไม่มีครับตัวนี้คือยังเป็นว่านครับเป็นว่าน
ยังไม่มี ชาวบ้านเขายังไม่ได้พูดอะไรใช่ไหมฮะ
ใช่ครับยังไม่พูดอะไรแต่เป็นว่านมหาเสน่ห์ว่านพวก
นี่ไงนี่ไง
มหานิยมมหามงคลอะไรประมาณนี้ครับ
กับ
คือชื่อโดยชื่อคือเป็นมหาอุดมคำว่ามหาอุดมก็คือเป็นชื่อที่เป็นมงคล
อ๋อ
มากแล้วก็ ร่ำรวยทรัพย์สินเงินทองอะไรประมาณนี้ครับ
ฮะอันนี้อาจจะต้องไปเปิด
ผมว่าน่า
ตำราแพทย์ไทยด้วยหรือเปล่าอาจารย์ฮะ
ใช่ใช่ครับตัวนี้ครับ
เผื่อเขาจะมีสรรพคุณ
ก็จะ ใช่ครับน่าจะสืบค้นจากตรงนั้นได้
โอ้โหยาว
จาก ได้อีกยาวครับเยอะมากแล้วครับ
เรื่องนี้ยาว <laughs> อันนี้แค่
คือ ยิ่งสืบค้นก็ยิ่งเราก็ได้ความรู้เยอะจากภูมิปัญญาท้องถิ่นที่บรรพบุรุษเราทำมา
กับ ฮะแต่เราจะหาคนที่มีความรู้เรื่องภูมิปัญญาท้องถิ่นนี้ได้จากไหน
ก็จะเป็นในชุมชนเลยครับต้องคือเรา
เขา จะเหลือน้อยสิครับอาจารย์ครับไม่ใช่อะไร
เข้าหาชุมชน ครับเหลือน้อยมากก็ตอนนี้ก็พยายามรวบรวม ปูชนียบุคคล
ครับ
ท่านต่างๆเหล่านี้อยู่ครับ <laughs> ว่า จะหลงเหลืออยู่ขนาดไหนลูกหลาน
โอ
ท่านได้สืบทอดขนาดไหนด้วยครับตอนนี้
้ ครับแสดงว่างานอาจารย์ยังยาวนะฮะยังไม่จบแค่นี้แน่ๆฟังดูแล้วเนี่ย
ยังยาวน่าจะเกษียณก็ยังไม่จบครับเรื่องพวกนี้
ครับเอาละครับวันนี้รบกวนอาจารย์แค่นี้ก่อนเดี๋ยวโอกาสหน้าถ้าเจอสายพันธุ์ใหม่ๆเรามาคุยกันใหม่นะฮะอาจารย์ฮะ
ได้ครับครับขอบคุณมากครับ
ครับขอบพระคุณมากนะครับวันนี้ครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับรองศาสตราจารย์สุรพลแสนสุขนะครับนักวิจัยสถาบันวิจัยวลัยรุกขเวชมหาวิทยาลัยมหาสารคามนะครับคนที่ มักจะนึกว่าดอกกระเจียวต้องไปที่อำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมิเพราะว่าเขามีเทศกาลให้เราไปถ่ายรูปกันสวยงามเหมือนกับดอกทานตะวันที่ป่าสักชลสิทธิ์นะครับแต่ว่านี่ไม่ใช่คนละที่กันนะฮะบุญทริกนี่อยู่ทางอุบลนี่ คนละตัวกันเลยคนละภาคกันเลยดีกว่าอ่ะน่าสนใจครับลองเข้าไปดูในภาพจะเห็นว่าจะมี รูปร่างหน้าตาของเขาก็ถือว่าสวยงามทีเดียวนะครับเอาละครับผมไปเฉลยคำถามวันนี้ครับ อ๋อเดี๋ยวสัปดาห์หน้ากลับมาพบกับช่วงเล่าสรรโดยธนาคารออมสินได้ใหม่นะครับส่วนคำถามวันนี้ ถามคุณผู้ฟังว่าธนาคารออมสินนะครับได้ ร่วมฉลองเดือนแห่งความรักกับสินเชื่อเคหะ My Home My Love โดยธนาคารคิดดอกเบี้ย ปีแรกในอัตราร้อยละเท่าไหร่นะครับคำตอบคือร้อยละ 2.640 นะครับเดี๋ยวใครเป็นผู้โชคดีอย่างไรวันพรุ่งนี้ครับกลับมาบอกกล่าวกันเช่นเดิมวันนี้ลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะครับสวัสดีครับ